สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยก่อนเกม PremierLeague นะครับ สุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ ที่เชลซีจะต้องบุกไปเยือนท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะครับ ก็เตะกันวันอาทิตย์นะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งตามบ้านเรานะครับผม ก็ อ่า ไปฟังบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ก็มีประเด็นอะไรต่างๆที่น่าสนใจนะครับผมโอเคเราเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม ผมถือว่ามันเป็นเกมที่ทดสอบนิดนึงอะนะครับผมเกมนี้แต่ว่า เท่าที่ได้เช็คอะไรต่างๆก็เหมือนกับว่าทางสเปอร์เนี่ยก็เหมือนกับ ไม่ค่อยพร้อมนะเรื่อง ขุมกำลังอะไรอย่างนี้นะครับ ยังไม่ชัวร์ว่าซอนฮึงมินลงได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ยังไม่ชัวร์นะเพราะว่า ทางแมตต์ลอเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านั้นนะครับว่า คือทางตัวนักเตะจะไม่ยอมแพ้ จะพยายามฟิตให้ทันเกมเชลซีนะแต่ว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างเนี่ยสเปอร์เพิ่งเล่นบอล คอนเฟอเรนซ์ลีกนะถ้าถ้าผมเรียกผิดขออภัยนะยูโรยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกอะไรสักอย่างนึงนะครับผมที่เป็นถ้วยอีกถ้วยนึงอ่ะ ที่ยูฟ่าเขาจัดมาเนี่ยนอกจากยูโรป้าลีกนะครับผมก็เพิ่งเล่นไปนะครับ สกอร์ยังไงแต่ผมไม่ทราบนะเดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะครับลืมไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไม่แน่ใจว่ามัน เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ อืม อ๋อแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้แข่งนะ โอเคโอเคแบบ คือเหมือนกับว่าเขาจะแบ่ง การแข่ง นะครับคือแบบ แป๊บนึงนะครับ อ๋อที่เสมอเรนส์ไปโอเคครับโอเคโอเคเข้าใจแล้ว นะครับ ก็เพิ่งเตะไปนะนะครับ เสมอเรนส์สองสองอ๋อโอเคโอเคครับ คือมันค่ำคืนนั้นนะคือรู้สึกว่ามันเตะพร้อมกับแชมเปี้ยนลีกด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่แน่ใจผิดไงขออภัยนะครับผมที่สเปอร์ลงเล่นนะครับผมนัดที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ก็ถือว่าจัดทีมได้ค่อนข้าง ก็ ถือว่าฟูลเหมือนกันนะครับ แต่ว่ากองหลังเนี่ยเป็นทางกันก้าโจโรดอนคือทางกันก้าเนี่ยโดนแบนไม่รู้ว่าเกมน่าจะลงไม่ได้นะเกมนี้นะครับ นะในส่วนของทากันก้านะครับผมที่จะเจอกับเรานะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของทูเคิลก่อนก็แล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเค อ่าคำถามแรกเขาถามว่าคาดหวังยังไงบ้างกับเกมการเกมที่จะเจอกับสเปอร์นะครับทูเคิลบอกว่า ผมไม่อยากจะทำให้มันยุ่งยากนะครับว่า จะเลือกใครลงเล่นเป็นสิบเอ็ดตัวจริงหรือใครไม่ได้ลงเล่นนะครับ เพราะว่าเราต้องเจอทีมที่แข็งแกร่งอย่างสเปอร์นะครับมันเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้ เรามีผลงานที่ยอดเยี่ยมเมื่อซีซั่นก่อนก็เหมือนคือหมายถึงช่วงที่เชลซีไปเยือนสเปอร์ น่าจะประมาณกุมภาอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมช่วงทูเคิลคุมเนี่ยช่วงทูเคิลรับงานเนี่ยครับ ที่จอร์จินโญ่ยิงประตูชัยอ่ะจอร์จินโญ่ยิงจุดโทษนะผมจำไม่ผิดอ่ะนะครับ นั่นแหละนะก็ ทูเคิลบอกว่า ดังนั้นเนี่ยเราต้อง ตอกย้ำหรืออ่า ทำผลงานแบบนั้นต่อไปนะครับผมในการบุกบุกไปเยือนสเปอร์นะครับผม แล้วก็การเผชิญหน้าระหว่างเคนกับลูคาคูทูเคิลบอกว่า อย่างหนึ่งที่คล้ายกันก็คือความเฉียบขาดในการทำประตูแต่นอกนั้นเนี่ย แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เราก็มีสมาธิของเราในการรับมือแฮร์รี่เคนนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ เรื่องตรงนี้นะครับอัปเดตสภาพทีมเนี่ยคือทูเคิลบอกว่าไม่มีใครเจ็บเพิ่มเติมนะครับยกเว้นคริสเตียนพูลิซิชคนเดียวนะสำหรับเชลซี เพราะว่าเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยอยู่สภาพสภาพร่างกายที่สมบูรณ์นะครับพร้อมลงสนามนะครับ พูลิซิชยังยังเร็วไปสำหรับเกมนี้ก็ผมคิดว่าถ้าสมมติในช่วงสัปดาห์เนี่ยเขาทันนะครับแต่เกมกับสเปอร์เขาไม่น่าพร้อม ผมว่าอาจจะมีโอกาสนะเกมกลางสัปดาห์ที่จะเล่นคาราบาวนะครับผมที่จะเจอกับแอสตันวิลล่านะครับผม เดี๋ยวผมดูนิดนึงว่าคู่เราเตะกันวันไหนนะเตะวันพุธหรือวันพฤหัสอ่าวันอังคารนะเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ ที่จะเจอสเปอร์นะครับ อ่า เตะคืนวันพุธนะครับโอเคเราเตะคืนวันพุธนะครับ ที่จะเจอกับแอสตันวิลล่านะครับ คือการสัปดาห์แบบนั้นอ่ะถ้า ถ้าแบบพูลิสิตจะมี ส่วนร่วมกับทีมผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมนั้นนะครับแบบมีชื่อเป็นสำรองอะไรแบบนี้คือนักเตะที่แบบไม่ค่อยได้ลงอ่ะผมว่ามีโอกาสได้ลงเกมกับแอสตันวิลล่าที่จะเล่นคาราบาวครับนะครับ โอเคพอต่อนะครับต่อเรื่องสัญญาของรูดิเกอร์ก็หลายคนก็ได้เห็นข่าวไปบ้างนะว่าแบบคือสัญญามันยังไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่นะครับผมคิดว่า มันน่าจะเป็นช่วง แบบเลยเดือนธันวามกราไปแล้วอ่ะนะครับผมคิดว่าอยู่ในช่วงนั้นนะที่แบบถ้าให้ผมคิดนะครับให้ผมคาดการณ์นะ เพราะว่าช่วงนี้มันผมว่านักเตะคงจะมีสมาธิก็ให้เอเย่นคุยไปแต่แบบ แต่การตัดสินใจแบบการต่อสัญญามันก็ต้องดูว่าแบบนักเตะเขาแบบ มันต้องโอเคกับค่าเหนื่อยอะไรสิ่งที่เขาเรียกร้องนะครับทูเคิลพูด ประเด็นเรื่องสัญญาใหม่รูดิเกอร์ว่า คือก็คิดว่าหวังว่าจะหาทางออกกันได้ทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แบบ เรื่องระหว่างโค้ชกับนักเตะเลยนะครับ มัน มันขึ้นอยู่กับระหว่างสโมสรกับเอเย่นของนักเตะแต่ตอนเนี้ย เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมีความสม่ำเสมอมากในการเล่นระดับสูงแบบนี้คือฟอร์มสม่ำเสมอเขาก็คือใจเย็นนะครับสงบนะครับแล้วก็มีสมาธิกับ เกมการแข่งขันในสนาม แต่บางครั้งนักเตะมันก็ต้องการเวลาด้วยครับมันถ้าถ้าให้สรุปก็คือฝั่งทูเคิลเองเนี่ย ก็ไม่มีอะไรจะอัปเดตให้ฟังนะครับว่ามันมีอะไรคืบหน้านะครับ แล้วก็พูดถึง การ เล่นเกมรุกหรือการสร้างสมดุลในแนวรุกนะครับโดยล้อมรอบทางลูคาคูนะครับ ทูเคิลบอกว่ามันไม่ยากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีลูคาคูอยู่แล้วมันไม่ยากจนเกินไปเขาเป็นผู้เล่นสำคัญนะครับเราเสียบางกลุ่มผู้เล่นบางกลุ่มผู้เล่นมีสามคนนะที่ทางทูเคิลเอ่ยชื่อมาก็คือลอฟตัสชี มาลองซาและก็บาร์คลีย์ที่ คือเข้าใจเขาว่าสามคนเนี่ยตามจริงอะเชลซีน่าจะผมคิดว่าน่าจะแบบปล่อยออกจากทีมมากกว่าแต่ พอ วันสุดท้ายของตลาดมันมันไม่ทันอะอะไรก็คือแบบมันย้ายไม่ได้ มันก็เลยต้องมาอยู่กับทีมต่อแล้วเวลาลงสนามเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเบียด ชุดปัจจุบันเราค่อนข้างพอสมควรเพราะว่า เราก็มีทั้งตัวจริงตัวสำรองมัน standby กันไว้อยู่แล้วนะครับมันมีตัวสำรองอีก มันก็เลยแบบ ทูเคิลใช้คำว่าสูญเสียกลุ่มนั้นเนี่ยไปนะครับผมแต่ แต่ ทุกคนนะครับต่างรู้ดีว่า พึ่งพาใคร เราจะพึ่งพาใครกับรายชื่อนักเตะที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับผมเราเรารู้ครับว่าจะทุกคนต่างรู้ครับว่าจะพึ่งพาใครนะครับผม ทูเคิลพูดต่อนะครับเรื่องของสเปอร์นะครับว่าเวลาเจอสเปอร์ก็มีเวลาที่ดีนะครับผม เวลาเจอนะครับทูเคิลบอกว่าการลงเล่นกับสเปอร์เนี่ยมันเป็นเกมใหญ่และเป็นคู่แข่งด้วยนะครับ มันเป็นหนึ่งในแมตช์ที่คุณต้องการ เล่น ลงไปไปเจอกับทีมพวกเขาอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบมันเป็นแมตช์เกมใหญ่ เป็นลอนดอนดาร์บี้ด้วยก็ มันก็เป็นเวลามันก็ มันก็เป็นเรื่องดีเสมออยู่แล้วครับเวลาเจอกับสเปอร์นะครับเล่นเกมใหญ่ๆแบบเนี้ยนะครับทูเคิลแบบเหมือนชอบมันนะครับ แล้วก็มีเวลาเตรียมตัวมากกว่าสเปอร์ด้วยนะครับผมก็สองวันอะประมาณนี้นะครับผม แบบ การเตรียมทีมอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าสเปอร์เกมที่ผ่านมาที่เจอกับเรนส์แลนส์แลนส์อะไรเนี่ย เขารู้สึกไปเยือนนะนะครับ ทูเคิลบอกว่ามันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะครับผม ก็มีเวลาฟื้นฟูเมื่อวานนะครับ ในช่วงวันศุกร์นะครับวันพฤหัสแบบได้ฟื้นฟูร่างกายแล้ววัน แล้วก็ได้ซ้อมนะครับได้ซ้อมสอง session แล้วนะครับแล้วก็มันก็เป็นเรื่องดีเป็นข้อได้เปรียบสำหรับเราไปนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายเรื่องซาอูนะครับการเดบิวต์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็พูดประเด็นนี้ว่า คือ เรามีคนที่ขาดประสบการณ์เหมือนกับซาอูนะครับผมยังไม่แบบประสบการณ์อย่างเขานะครับ ตอนเขาลงคุมทีมข้างสนามวันแรกเนี่ยนัดแรกมันก็มันก็คือระดับหนึ่งมันแปลกไปเลยมันอีกแบบหนึ่งไปเลย มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยนะครับในทุกๆทุกๆสามวันนะครับผมเดี๋ยววันเดี๋ยวแข่งเดี๋ยวมีเดี๋ยวแข่งอะไรเงี้ยตามคือมันเป็นธรรมเนียมเป็นวัฒนธรรมที่น่าประหลาดใจนิดนึงสำหรับ อ่าอย่างซาอูอ่ะนะครับเพราะว่าเขามาจากลาลิก้าสเปนต้องเข้าใจนะว่าอังกฤษเนี่ยมันมีบอลถ้วยสองรายการสเปนมันมีแค่รายการเดียวบางทีเขาก็ได้พักอะไรนะช่วงนี้แต่ว่า ในอังกฤษเนี่ยกลางสัปดาห์เตะแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมมันก็พัก สองสาม วันอะไรเงี้ยแข่งอีกแล้วนะครับผมมันก็เลย มัน มันเป็นเรื่องที่แบบเราไม่ต้องมาสงสัยความสามารถของเขาว่าเขาเป็นยังไงแต่ว่า มันต้องใช้เวลาสักระยะนะครับผมในการปรับตัว แล้วก็ตัวอายุคืออายุของซาอูมันไม่ต้องกังวลครับเขาไม่ได้เป็นดาวรุ่งนะครับเขาอายุยี่สิบหกแล้วยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ คือเขาไม่ได้เป็นนักเตะที่พวกดาวรุ่งที่แบบว่าเดี๋ยวคิดนู่นคิดนี่เดี๋ยว ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยแบบรับมือความกดดันหรืออะไรแบบนี้ไม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือซาอูมันก็อายุระดับหนึ่งแล้วก็เลยไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะครับผมก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะสำหรับสิ่งที่ทูเคิลพูดนะครับก็ไม่ได้ยกมาทั้งหมดนะก็เอามา แค่ส่วนที่จำเป็นแล้วกันนะครับที่มันแบบน่าสนใจมากกว่าโอเคนะก็ประมาณนี้นะสำหรับบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิล ไปดูรายชื่อที่คาดนะครับ ก็ผมทำให้ภาพมันเล็กไปหน่อยเพราะ อย่างที่เห็นนะครับคือ ทางการกล้าลงไม่ได้แน่นอนโฮสกอร์เขาใส่มานะแล้วดูครับคือบางคนนักเตะไม่รู้เจ็บหรืออะไรยังไงแล้วนักเตะแก๊งอาเจนด้วยพวกโรเซลโซ โรเมโรแล้วก็ อ่าดาวินซอนซานเชสอะไรอ่ะแก๊งแก๊งที่แบบ ต้องไปกักตัวที่โครเอเชียแล้วกลับมาอังกฤษอ่ะน่ะแหละไอ้แก๊งนั้นนะครับ ก็คือไม่รู้จะยังไงว่าจะฟิตทันลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมมันก็เลยแบบ มันทำให้แบบ เกมเนี้ย คือเราพลาด คือเราแค่ไม่มีคูลิสิตคนเดียวนอกนั้นคือกองเต้ลงได้แต่คือกองก็ยังใส่ว่ายังเหมือนแบบยังยังไม่ชัวร์ว่าจะลงได้หรือเปล่าแต่ทูเคิลบอกว่าร่างกายเขาพร้อมแล้ว แฟนเชลซีเข้าใจเข้าใจใช่ไหมครับว่าแบบ เอ็นโกโลกองเต้เนี่ยมัน auto select อยู่แล้วแบบคุณต้องลงเป็นตัวจริงอ่ะเขาพร้อมปุ๊บมันต้องลงเป็นตัวจริงครับมันไม่ได้มีโอกาสที่จะให้เขาเป็นสำรองอยู่แล้ว มันไม่ไม่มีแบบนั้นครับ มันก็เลยทำให้เกมเนี่ย ตัดสินใจผมว่าค่อนข้างจะไม่ยากนะ ว่าจะเป็นโควาซิชกับกองเต้ยืนคู่กันไปเลยนะครับ วิงแบ็กซ้ายก็อลองโซวิงแบ็กขวา ถ้า ถ้าโดนถ้าอย่างลิสเจมโดนใบแดงแค่ครั้งเดียวแล้วแบบโดนใบแค่นัดเดียวก็ ถ้าลงได้ก็โอเคครับ ก็จะเป็นลิสเจมเป็นชุดที่เราเล่นกับเซนิตอ่ะกองหลังก็ลูดิเกอร์คริสเตนเซ่อัสลูเกต้าเตียโกซิวามีลุ้นนะครับแอบมีลุ้นนะครับผม แล้วก็กองกลางเนี่ยผมว่าโควาซิชกองเต้นะครับ แนวรุกก็เป็นไคฮาวเวสเมสันเมาส์ลูคาคูนะครับน่าจะเป็นชุดนี้นะซีเยตน่าจะไปเป็นสำรองผมว่าอย่างนั้นนะหรือหรือไม่ก็อาจจะเป็น หน้าคู่แต่ผมว่า ถ้าความเป็นไปได้นะครับ แวร์เนอร์คงจะลงนัดหน้าเจอวิลล่า นัดที่ เป็นบอลถ้วยผมว่าได้ลงแต่นัดนี้ผมว่า ลูคาคูลงตัวจริงนะครับก็มีแอบมีลุ้นนิดๆนะครับสำหรับแวร์เนอร์อาจจะมีโอกาสลงเพราะว่านัดอย่างที่เห็นนะครับเมสันเมาส์เกมกับเซนิตก็พอเจอ เกมรับอย่างนั้นนะครับมันก็เลยแบบบางทีมันตัดเข้าออกจากเกมแบบ ทำให้เขาทำอะไรได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับส่วนของเขาเนี่ยก็คงจะเป็นแคลรี่เคนเดเล่อาลี่ลงทำหน้าที่ไปครับคอยแบกนะครับ เลกินลอนเอนดอมเบเล่อะไรพวกนี้นะครับอาจจะมีสตีเวนเบิร์กไวคอยสอดแทรกบ้างถ้าลงได้นะครับผมซองฮุนมินถ้าลงได้ก็ คงเป็นอันตรายนะครับผมซองฮุนมินกับแฮร์รี่เคนก็ต้องเข้าใจครับว่าเขาอันตรายขนาดไหนนะครับผมทั้งคู่นะครับ ก็ถ้าให้ผม คาดการเรื่องลูกเกมนะครับ เอาแบ่งเป็นสอง choice แล้วกันครับถ้า choice แรกเอา choice แรกก่อนเลยครับในสถานการณ์ที่แบบ เขามีซองฮุนมินแบบ full team อ่ะแบบทีมเขาไม่ค่อย ไม่ได้ขาดนักเตะอะไร ผมว่าเชลซีเหนื่อย เต็มที่เสมอเกมมันจะคล้ายๆเหมือนตอนไปเราไปเยือนแอนฟิลด์อะนะครับไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ แต่ถ้าสเปอร์เขา choice ที่สองคือถ้าสเปอร์ เขาไม่ได้เต็มหน่วยอะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ขุมกำลังเขาอะผมว่าเชลซีบุกชนะได้นะครับผมไม่น่าเป็นปัญหานะครับ มันจะ รูปเกมมันก็จะออกมาเหมือนตอนเราไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมของอาร์เซนอลอะไรอย่างนั้นนะครับผม คืออยู่ที่ว่า squad depth ของสิบเอ็ดตัวจริงของสเปอร์เป็นยังไงในเกมพรุ่งนี้ถ้ามาแบบ ซองฮุนมินแฮร์รี่เคนมาจัดเต็มเลยอ่ะฮอยแบร์เอ็นดอมเบเล่หรือใครก็แล้วแต่กองกลางโลเซลโซอย่างเงี้ยนะครับ คือมันสูสี คืออย่าประมาทนะครับถึงแม้เขาจะแพ้เกมลีกนัดที่แล้วกับคริสตัลพาเลซมาสามต่อศูนย์แบบเขาเหลือสิบคนนะครับต้องอย่าลืมเขาเหลือสิบคนนะครับ แต่มันเกมลอนดอนดาร์บี้แล้วแฟนบอลมีนะครับมันก็เลยทำให้เชลซีอาจจะเจอเกมที่น่ารำคาญนิดหนึ่งนะครับอาจจะเจอเกมที่แบบ ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่แต่ถ้าทีมเขาไม่ได้ full อ่ะผมว่าเชลซีจะสบายนิดหนึ่งแล้วอย่างหนึ่งที่ผมมั่นใจเชลซีจะทำผลงานได้ดีก็คือ แฟนเชลซีสังเกตนะครับ เวลาเจอทีมเล็กๆเนี่ยหรือว่าเจอทีมกลางๆที่เขารอตั้งรับใส่เราเลย บางทีเราต้องหาไอเดียในการเข้าทำแต่ เมื่อเจอทีมใหญ่ อย่างเช่นเจออาร์เซนอลที่ผ่านมากับเจอลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เห็นไหมครับ เกมเยือนทั้งสองเกมนั้นน่ะคือเราต้องตั้งรับแทน แต่เกมกับสเปอร์เนี่ย เราอาจจะมีมีช่วงเวลาที่ครองบอลแล้วบุกใส่ แต่คงไม่รับลึกนะครับคงไม่รับจ๋าคงไม่รับแบบยืนกันหน้ากระดานรอเก็บแต้มเดียวเท่านั้นอะไรแบบนี้ นะครับ อาจจะเป็นไปได้ที่แบบว่าตั้งรับแล้วรอสวนใช้ความเร็ว นะครับของพวกตัวรุกสเปอร์ลูคัสมูล่าหรือใครก็แล้วแต่ นะครับ ไบอันกิลอะไรนะชื่อชื่อน่าจะน่าจะชื่อนี้นะถ้าผิดขออภัยนะครับ ที่สเปอร์ดึงมานะครับ wonderkid อ่ะ ในลาลิก้าสเปนนะครับ ก็อย่างที่เห็นไปอย่างที่บอกไปนะครับก็คือ ถ้า มันออกมาในทรงแบบสเปอร์มันไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นอ่ะยิ่งขาดซองฮึนมินผมว่าเชลซีคง อาจจะได้เปรียบ ในรูปเกมแต่จะทำประตูได้ไหมเนี่ย ผมว่าคงไม่ยากเหมือนตอนเจอเซนิต อ่าผมบอกนะครับอาจจะไม่ยากเหมือนเจอเซนิตแต่ถ้าเราเล่นในบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่แน่ครับ อ่าต้องเข้าใจนะครับเกมเราไปเยือนเขาเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องอยากเก็บสามคะแนนอยากเป็นอยากเก็บชัยชนะ ดังนั้นเขาจึงต้องเปิดเกมรุกอ่ะมันอาจจะมีพื้นที่ให้เราทำบ้าง นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คิดว่าเชลซีน่าจะเฉือนได้ถ้า เล่นตามแผนเล่นตาม รูปเกมของตัวเองและไม่โดนอุบัติเหตุฟุตบอลอย่างใบแดงลิเจมที่แอนฟิลด์อย่างเงี้ยนะครับ หรือเล่นกันแบบฟอร์มตกไปดื้อๆอย่างเงี้ยถ้าไม่มีเหตุการณ์เหล่านั้นผมว่าเชลซีเอาตัวรอดและเก็บสามคะแนนได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเกมในบ้านเนี่ยผมอาจจะคิดนิดนึงที่แบบว่าให้เสมอนะแต่นี้เราไปเยือนผมว่า คืออย่าง อย่างแบบพอเสมอตัวก็คงจะเสมอแต่ ถ้าลุ้น มีโอกาสลุ้นชนะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับช่วง BeforeTheMatch นะครับยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้ก็เกือบจะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซับแล้วนะก็ขอบคุณมากๆนะครับก็พยายามไต่ไปถึงสองร้อย สามร้อยนะครับผมก็ตั้งเป้าไว้เป็นหลักพันนะครับผมขอให้ Subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้นะใครความคิดเห็นคล้ายๆกันอะไรก็พูดคุยกันได้นะครับก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับช่วง Before The Match ครับยังไงก็ ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ พบกันหลังเกมนะครับผม After the Match นะครับสวัสดีครับ